นำเส้นมาม่าลงลวกนะครับ โอเค ตักขึ้นมาพักไว้สะเด็ดน้ำนะครับ เราจะไม่ลวกให้เส้นสุกเกินไปเพราะว่า เดี๋ยวเวลานำไปผัดแล้วเนี่ยมันจะเละได้นะครับ น้ำมันสำหรับผัดนะครับ เล็กน้อยก็พอ นำกระเทียมลงเจียวให้หอมนะครับ กระเทียมเนี่ยเราก็จะใส่แค่พอประมาณนะครับ ต่อกระเทียมหอมตามด้วยเนื้อหมูหมักนะครับ สูตรหมักหมู มีอยู่ในคลิปเก่าๆนะครับ สูตรนี้หมูนุ่มอร่อยมาก ผัดสักครู่นะครับผมชอบให้เนื้อหมูเกรียมนิดนึง โอเค ตามด้วยคะน้านะครับ นำก้านลงผัดก่อนนะครับ ตามด้วยใบนะครับ โอเคตามด้วยไข่ไก่นะครับ เมนูนี้ก็อยากทานมาหลายวันแล้วนะครับวันนี้ก็เลยให้คุณแม่บ้านจัดให้เนาะ ผมชอบให้ไข่เคลือบเส้นนะครับ ผมก็จะตามด้วยเส้นมาม่าเลย ใส่เส้นมาม่าลงไปแล้วก็ปรุงรสเลยครับด้วย ซอสปรุงรส วันนี้เลือกใช้เป็นซอสฝาเขียวเลยครับเพื่อความเข้มข้น แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเล็กน้อยซีอิ๊วขาวนี่ก็จะให้ความเค็มเนาะ น้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็พริกไทยป่นเพิ่มความหอม ผัดให้เข้ากันครับ เดี๋ยวขอชิมรสชาติดูก่อนนะครับ รสชาติที่เหยาะซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงนะครับเพิ่มสีสัน พอผัดซีอิ๊วถ้าขาดซีอิ๊วดำก็ไม่ใช่ผัดซีอิ๊วแล้วเนาะก็จะเป็น มาม่าผัดธรรมดานะครับ โอเค ผัดให้ซีอิ๊วดำเคลือบเส้นให้สวยงามเพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูมาม่าผัดซีอิ๊วฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับทานร้อนๆเนี่ยรับรองอร่อยถูกใจแน่นอนคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ